สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลยามเย็นนะครับ กับจับมาแบ่งปัน วันนี้ผมจับมาได้ประมาณไม่กี่องค์นะพี่นะ เดี๋ยวถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะ ก็มีแต่รายการเด็ดๆนะเหมือนกันนะพี่นะ รายการเด็ดๆโดดๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ รายการแรกที่เปิดได้มานะครับที่ได้มานะ นี่ฮะ รายการแรกได้มาจะเป็นรุ่นนี่ฮะรุ่นล้านรวยๆพระขุนแผนหลวงปู่มหาศิลานะครับ นะฮะจะได้เป็นมาเป็นรุ่นนี้ครับนะได้มา2องค์เองพี่นะฮะได้มาเมื่อวานก่อนนะครับเพิ่งมาถึงวันนี้นี่ สวยนะพี่นะไม่แน่ใจว่าหน้ากากนวะหรือทองแดงนะฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์32เป็นรายการนำเลิกพี่ชายนะครับรายการนำเลิกนะ ด้านหลังจานมือนะพี่นะเดี๋ยวนี้จานมือไม่ใช่จานง่ายๆนะพี่นะ นะฮะไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะรายการแรกนะครับนะองค์ละ 1,000 บาทนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะพี่นะเป็นจานมือนะพี่ลองพิมพ์นี่ฮะ ดูบล็อกนะครับบล็อกสวยๆนะ นี่ฮะ รุ่นขุนแผนรุ่นล้านรวยๆพี่ชายจานมือนะครับนะเกจินะครับนะรายการที่1นะครับ มีไม่มากพี่ชายแล้วก็เอามาปนที่1นะครับ รายการที่2นี่ฮะ รายการที่2นี่ฮะ รายการที่2จะเป็นทองแดงล้วนเลยเลขโค้ดเบอร์53พี่ นี่ฮะดูจานมือนะ อุ้ยอันนี้จานมือสวยมาก นะจานมือสวยมาก ต่อ9รอบนะครับต่อ9รอบ นี่ฮะรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะผมขอที่800นะครับชุดนี้ผมขอ800พี่ชาย นี่ฮะลดไม่ได้พี่นะจับมาให้นะเป็นรายการบนๆเลยนะเป็นรายการนำเลิกนะครับ นะรายการที่ผมขอ800พี่รายการที่2แล้วก็องค์ที่3องค์ที่3จะมาเป็นเนื้อทองประธานเนื้อทองทิพย์เลยเลขโค้ดเบอร์72พี่นะครับจานมือนี่ นี่ฮะจานมือนะพี่นะ นี่ฮะ นะฮะองค์นี้ก็แบ่งปันนะครับพี่ๆที่800 บาทนะครับได้800พี่เต็มที่เลยนะครับนะ800 บาทเหมือนกันนะครับนี่เจ้าหนึ่ง นะครับได้มา800 บาทพี่ชายนะองค์ที่3นะฮะ นี่ฮะได้มา800นะครับนะ แล้วก็นะฮะผมจะขอเปิดเป็นรายการหนุมานแผงฤทธิ์เป็นรายการ ผู้ร่วมงานนะครับผู้ร่วมงานนะได้มาประมาณ5องค์พี่นะครับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ ได้มาประมาณ 5 องค์นะครับ ผมขอแบ่งปันให้พี่องค์ละ200 บาทพร้อมจะส่งให้พี่นะครับ องค์ละ200 บาทพร้อมจะส่งให้ทุกบ้านนะครับมีมาแค่นี้พี่นะเดี๋ยวดูเลข code number กันนะครับ เดี๋ยวมาดูเลข code number กันพี่ รายการนี้เลข code number นะครับ1258พี่1258พี่น่าจะเป็นเนื้อพวกใบลานนะพี่นะ1258นะครับนะรายการที่1ที่4นี่ฮะนะลองเลือกดูพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับเนี่ยฮะ1258นะครับองค์ละ200 บาทพี่ชายนะครับรายการที่4ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5จะเลข code number 1594ฮะรายการที่5เลข code number 1594ฮะนี่นะครับรายการที่5นะพี่นะนี่ฮะรายการที่5ต่อมาครับพี่ชายเป็นรายการที่6ครับรายการที่6รายการที่6เลข code number 401หรือเปล่าพี่นะ401หรือเปล่านะครับนี่ฮะรายการที่6นี่ฮะสวยๆนะครับรายการที่7ครับรายการที่7จะเป็นเลข code number 106นะครับรายการที่7จะเป็นเลข code number 106ฮะนี่ฮะรายการที่7นะฮะเลข code number 106นะฮะรายการที่7นะครับสวยๆรายการที่8ครับรายการที่8รายการที่8จะเป็นเลข code number 1685นะครับ1685ครับรายการที่8เลข code number 1685นี่ฮะ1685ครับรายการที่8นะครับ <coughs> นี่ครับขอมาเปิดต่ออีกนิดนึงนะพี่นะขอเปิดต่ออีกนิดนึงนะครับจะเป็นรายการเป็นรายการขุนแผนนะฮะรุ่นนะฮะใส่กรอบไว้3องค์พี่นะครับขออีกสัก3รายการนะครับจะเป็นขุนแผนรุ่นล้านรวยๆพี่นะครับนะเป็นงานใส่กรอบไว้ให้นะครับนะรายการที่9นี่ฮะโอ้โหยังสวยพี่นะเป็นนำเลิกด้วยเลข code number หมายเลข3พี่นะครับเลข code number หมายเลข3รายการนี้เป็นเนื้อดินดำโปร่งนะฮะธรณีโรยแบงค์เสกตะกรุด6ดอกพี่ชายนะครับนี่ฮะ สวยๆนะสวยๆรายการนี้เปิดอยู่ที่550 บาทนะครับ550 บาทนะพี่นะ นี่ฮะ รายการนำเลิกนะครับตรงนี้550 บาทนะครับ พร้อมกรอบรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10องค์นี้จะเป็นเนื้อก้นครกนะฮะโรยผงโรยตะไบทองโรยแบงค์เสกตะกรุด3ดอกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกเลขนำเลิกหมายเลข6พี่ชายนะสวยๆเลยนี่ นี่ฮะถูกใจพี่ๆแน่นอนนะองค์นี้ก็550 บาทนะครับ550 บาทนะครับรายการที่10ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ลงรักปิดทองเต็มองค์โบราณนะครับนะนำเลิกหมายเลข12สวยงามนะสวยงามนะ รายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่อยู่ที่550นะครับ นี่ฮะตะกรุดจัดเต็มพี่นะ550 บาทนะครับรายการที่11นะครับ นะครับ EP นี้ก็มีแบ่งประมาณนี้พี่ชายนี่ครับนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้พี่ชายนะครับนะยังไงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ นะครับ พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับพี่หนุมานแผงฤทธิ์ตอนเช้าครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่เฮงรวยกันทุกท่านนะครับนะขอบคุณอีกครั้งครับ